สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกันกับช่องวินวินพระบ้านพระเหมาพระเครื่องราคาถูกๆราคาแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านได้เลือกรับชมกันในแบบที่ถูกใจนะครับ สนใจรายการไหนก็อย่าลืมทักลืมโทรกันก็ 0900623762 ไลน์ pong190990 นะครับพี่ๆแล้วก็สแกน QR code เพิ่มเพื่อนกันตรงนี้เลย QR code ที่ ไลน์นะครับพี่ๆนี่เลยนะครับโอเคมาพี่ๆวันนี้ก็มีบริการเก็บเงินปลายทางเหมือนเดิมนะครับพี่ๆ EP ที่ 79 เริ่มต้นกันที่ราคาองค์ละ 100 บาท วันนี้มีอะไรนำเสนอให้พี่ๆทุกท่านได้ รับชมมีหลากหลายรายการนะครับรายการละ100อ่ะเริ่มต้นที่องค์นี้เลยแล้วกันนะครับพี่ๆองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมครับพี่ๆวันนี้น่าจะได้สัก 3-4 รายการได้ไม่เยอะพ่อคงวัดบางกระพร้อมครับองค์นี้จัดไปในราคา เอาเท่าไหร่ดีอะ โอ้อันนี้น่าจะขึ้นผิดราคาหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะครับองค์นี้น่าจะขึ้นผิดราคาหรือเปล่าองค์นี้เหรอพ่อคงวัดบางกระพร้อมเหรอนี่ผมขึ้นผิดราคาแล้วเนี่ย นะครับนี่องค์นี้รายการที่1แล้วกันนะครับพี่ๆไม่เป็นไรนะครับพี่ๆให้พี่ๆทุกท่านเลยเอาไป100 บาทพี่ๆหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมครับพี่ๆองค์นี้100 บาท เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจถูกใจนะจัดได้เลยครับองค์นี้แต่ผมซื้อมาเกินนะ เพราะว่าตัวหนังสือคมชัดมากครับเหรียญนี้นะตัวหนังสือคมชัดมากครับนี่อ่ะ100 บาทแล้วกันพี่ๆไหนๆมาละขึ้นแล้วนะครับพี่ๆรายการต่อไปนะครับรายการที่2ครับพี่ๆรายการที่2จัดองค์ไหนให้พี่ๆดีนะครับเอาไป100 บาทก็น่าจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางอันนี้ผมไม่ทราบปีนะพี่ๆรายการที่2องค์นี้เอาไป100 บาทครับพี่ๆเหรียญสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางนะครับ นี่ครับพี่ๆหลวงพ่อเกษมเขมโก วันนี้มีน้อยนะไม่ได้เยอะมากนะครับ100 บาทแล้วก็รายการต่อไปรายการที่3นะครับรายการที่3เป็นเหรียญนี้ละกันนะครับพี่ๆรายการที่3จัดให้100 บาทก็น่าจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับพี่ๆ หลวงพ่อเงินจอบอันนี้อะไรเนี่ยจอบ ใหญ่นะครับจอบใหญ่100 บาทพี่ๆ วันนี้ก็มานะครับ รับชมกันนะครับพี่ๆรายการต่อไป นะครับรายการต่อไป จะเป็น เดี๋ยวนะ ลืมไปแล้วนะครับจะขึ้นหลวงพ่ออะไรรายการต่อไปนะครับอันนี้เอารายการที่4นะครับพี่ๆอันนี้ขอ300 บาทจะเป็นปูเอี่ยมนะครับหลังยันสีเนื้อแบบ ผิวพรรณเหรียญนี่คือหิ่งๆเลยนะแต่ว่าสภาพใช้ตามสภาพกาลเวลานะครับพี่ๆ300 บาทครับรายการที่4พี่ๆรายการที่4ขอ300 บาท นะครับลองดูนะพี่ๆเผื่อถูกใจ รายการที่5ครับพี่ๆองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับรายการที่5พระแกะตลับมาองค์นี้เก่าๆเลยครับองค์นี้เอา200บาทครับพี่ๆองค์นี้เอา200บาท ปู่สุขปากคลองมะขามเฒ่านะครับ องค์นี้เอา200บาทครับพี่ๆลองดูนะ นี่ปู่สุขปากคลองมะขามเฒ่าเอา200บาทครับพี่ๆลองดูนะครับเพื่อถูกใจ รายการต่อไป รายการที่ เท่าไหร่แล้วเนี่ย6นะครับพ่อค้าก็ลืม6นะครับจะเป็น อันนี้เลยนะครับพี่ๆพระลีลานะครับพระลีลาเนื้อดินนะครับเก่าๆตลับ1ใบพี่ๆ เอา300บาทนะครับเอา300บาทรายการที่6นะครับ เอา300บาทเป็นพระลีลาเนื้อดินนะครับวันนี้น่าจะได้สัก20รายการนะรอบค่ำวันนี้ได้ไม่เยอะนะครับมาสายด้วยวันนี้มาสายด้วยนะครับ อันนี้เอา300บาทครับพระลีลา รายการต่อไปรายการที่7นะครับพระชัยพระชัย พระชัยไม่ทราบที่นะครับพี่ๆเก่าดีองค์นี้นะครับนี่ครับพระชัยไม่ทราบที่องค์นี้เอา400บาท พระชัยวัดนะครับเนื้อเก่าจัดเลยพี่ๆไม่ทราบที่นะเอา400บาทครับพี่ๆพระชัยวัดนะครับ องค์นี้เอา400บาท นะครับรายการต่อไป รายการที่เท่าไหร่นะรายการที่8รายการที่8จะเป็นตรงนี้เลยนะครับพี่ๆพระนางพญาโอ้โหเดี๋ยวนี้พิมพ์ทรงสวยมากมากๆครับตลับ1ใบ พระนางพญาครับพี่ๆองค์นี้รายการที่8รายการที่8เอา300บาทครับพี่ๆองค์นี้ก็หิ่งๆดีนะ เนื้อดินตามสไตล์นะครับพี่ๆองค์นี้หิ่งๆดี นะครับนี่องค์นี้ก็เป็นคราบเป็นเข่าตรงไหมผมไม่แน่ใจนะเอา300บาท เอา300บาทพี่ๆเข่าตรง รายการที่8ต่อไปรายการที่9ครับองค์นี้สวยงามสุดๆสุดๆไปเลยองค์นี้ นี่ครับเตารีด 05A เตารีด 05A พร้อมตลับเก่า1ใบครับพี่ๆเป็นเงินผสมนะ สวยงามเต็มฟอร์มครับองค์นี้พี่ๆเตารีด 05A สวยงามมากๆครับองค์นี้ นี่ครับหัวเรือกระดกนิดๆนะครับ องค์นี้เอา พร้อมตลับด้วยนะตลับเก่า1ใบนะพี่ๆเอา800บาทพี่ๆนะครับเอา800บาท รายการที่9รายการที่9เอา800บาท นี่ครับ ลองดูนะ รายการที่9เตารีด A เตารีด A สวยงามมากๆพร้อมตลับ1ใบครับ800 บาทรายการต่อไปรายการที่10รายการที่10จะเป็นปู่ทวดอันนี้ผมว่าจะเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นย้อนยุคมานะ แต่เนื้อออกเป็นนวะเลยพี่ๆเสมาองค์นี้เป็น08ผมดูเป็นย้อนยุคนะ เอา300 บาทครับพี่ๆเสมาปู่ทิมนะครับ เป็นออกเป็นย้อนยุคนะผมดูออกเป็นย้อนยุคนะ เอา300 บาทครับ องค์นี้เก่าๆดีพี่ๆนะครับเป็นเสมา เอา300 บาทแต่ออกเป็นเนื้อนวะนะเพราะเส้นสายลายันคมนะครับออกเป็นเนื้อเหรียญนวะเลยพี่ๆแต่ออกที่ไหนผมไม่แน่ใจเนี่ยลองดูแล้วกันนะคมสวยไหมพี่ๆลองดูนะรายการที่10 300 บาทรายการที่11นะครับรายการที่11จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่อันนี้ผมดูเป็นพ่อเดิมนะพี่ๆปิดตาเก่านะครับเอา300 บาทครับพี่ๆรายการที่11ครับ เอา300 บาท นี่ รายการที่11บางเจ้าของเดิมบอกเป็นพ่อเดิมนะเป็นปิดตาพ่อเดิมแต่ผมไม่แน่ใจนะ ลองดูแล้วกันพี่ๆนะครับ เอา300 บาทนะครับปิดตานะรายการที่11รายการที่12นะครับรายการที่12จะเป็นพระหลวงนี่หลวงพ่อปานนะครับหนุมาน เป็นหลวงพ่อปานนะครับพี่ๆเอา300 บาทครับ หลวงพ่อปานเป็นหนุมานนะครับพี่ๆ เอา300 บาทนะครับนี่ผงอดผงเป็นผงปูนซีเมนต์เก่าๆนะ เอา300 บาท นี่ครับนี่หลังนะครับเอา300 บาทรายการที่12รายการที่13นะครับรายการที่13จะเป็นเหรียญพ่อเดิมปี82นะครับองค์นี้ออกเป็นเนื้อเงินเงินเลยนะเจ้าของเดิมซื้อมาเป็นราคาเนื้อเงินเลยนะ นี่ครับ พ่อเดิมนะครับรายการที่13เอา400 บาทครับพี่ๆ เอา400 บาทนะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับพี่ๆเป็นเหรียญนะครับเอา400 บาท ถูกใจยังไงทักหรือโทรมาได้นะครับพี่ๆเนาะทักหรือโทรมาได้รายการต่อไปรายการที่15นะครับ รายการที่15จะเป็นหลวงพ่อเงินห้วยเขนนะครับองค์นี้พี่ๆ เนี่ยออกวัดห้วยเขนนะรอยเก็บแต่งแทงตะไบ เอา300 บาทครับพี่ๆองค์นี้นะ รายการที่15นะครับเอา300 บาท รอยเก็บแต่งแทงตะไบสวยงามมากๆครับองค์นี้ ช่วงเย็นๆค่ำๆนะวันอังคารนะครับ ที่5นะครับวันนี้ นี่ครับเอา300 บาทครับเพราะเงินห้วยเขนนะครับพี่ๆเป็นห้วยเขนนะเอา300 บาทพระเนื้อเก่า รายการที่15เป็นพระสมเด็จองค์นี้เลยครับพี่ฟอร์มเต็มมากๆสวยงามมากๆครับ นี่ครับโอ้โหมีคราบ เนี่ยครับคราบมวลสารต่างๆนะ ถือว่าสวยเลยล่ะผมว่านะสวยนะครับสวยงามนะ องค์นี้ ส่องดูเนื้อหน่อยนิดนึงนะครับพี่นี่ พระสมเด็จนะครับพี่ๆองค์นี้เอา300บาทครับพี่ๆองค์นี้เอา3นี่มวลสารนะครับพี่เพียบเลย โอ้โหพี่เอ๋ยเต็มซุ้มอ่ะนะครับเอา300บาทครับพระสมเด็จรายการที่15พี่ๆขอชมรูปเพิ่มเติมได้เลยพระฟอร์มสวยมาก นะครับรายการต่อไปรายการที่16นะครับรายการที่16จะเป็นพระหลวงพ่อเงินนะครับพี่ๆองค์นี้จะเป็นพิมพ์ขี้ตา เป็นพิมพ์ที่ขี้ตานะครับพี่มีโอ้โหคราบขี้เบ้า คราบขี้เบ้าองค์นี้พิมพ์ขี้ตาชัดเจนนะครับพี่องค์นี้ชัดเจน โอ้โหองค์นี้บึกบักต้องบอกว่าฟอร์มเต็มนะ องค์นี้สวยงามมากๆครับเป็นพิมพ์ขี้ตาน่าจะ3ชายพี่ๆตลับเงิน ชุบทองนะครับเป็นตลับเงินชุบทองนะพี่ๆเป็นตลับเงินชุบทองนะครับแต่สวยงามมากๆครับ เป็นตลับเงินชุบทององค์นี้หลวงพ่อเงินนะครับพี่ๆซึ่งแบบผิวพรรณวรรณะโลหะนี่คือตามศิลปะเลยครับพี่ๆตามยุคตามสมัยเนาะ24กว่านะครับ24กลางๆนะ เอา700บาทครับพี่ๆองค์นี้หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับ แล้วทองเหลืองได้เก่าดีองค์นี้ ตลับนี่ก็ พี่จวนๆแล้วนะผมว่านะเอา700บาทรายการที่16รายการที่17รายการที่17จะเป็นพระรัตนยุครัตนโกสินทร์นะครับพี่ๆ ศิลปะยุครัตนโกสินทร์เอา300บาทครับพระรัตนะ นี่ครับยุครัตนโกสินทร์เอา300บาทครับพี่ๆเผื่อพี่ๆท่านใดถูกใจนะโอ้โหบุทองนะต้องบอกว่าลงรักบุทองนะครับพี่ๆสวยงามเก่าดีนะออกเป็นสังกระจายโบราณนะ ออกเป็นสังกระจายโบราณนะครับพี่ๆเก่าดีครับองค์นี้ เอา300บาทครับพี่ๆ พระรัตนะรายการที่17นะครับต่อไปนะครับรายการที่18นะครับ18เป็นรูปเหมือนปั๊มพอดเดิมนะครับพี่ๆโอ้โหอันนี้ต้องขอแกะหน่อยละ ขอแกะนิดนึงนะครับพี่ๆรายการที่18แน่นมากเลยพี่ๆ ผมว่าเจ้าของเก่าน่าจะอัดกาวไว้นะ แน่นมากเลยครับพี่ๆแน่นแบบแน่นแน่นกึกเลย ต้องทุบกรอบนะครับต้องบีบกรอบนะ โอ้โหนี่พี่ๆ แน่นมากๆครับองค์นี้พอเดิมนะครับองค์นี้ขอ400 บาทครับพี่ๆแน่นมากเลยนะพี่ๆพยายามแกะผมแงะจนเล็บเริ่มฉีกหมดเลยนะพี่ๆ เอา400 บาทครับพี่ๆเอา400 บาทเผื่อพี่ท่านใดสนใจนะ เพราะเดิมรูปเหมือนปั๊มปี82เนื้ออัลปาก้านะครับพี่ๆเอา400 บาท รายการต่อไป รายการที่19จะเป็นอันนี้ละกันนะครับพี่ๆนี่จะเป็นพระเจ้าสัวนะครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วพร้อมตลับ1ใบนะครับนี่น่าจะเป็นเจ้าสัว2ไหมพี่ๆเอาเป็นเนื้อคล้ายๆเป็นเนื้อเงินเงินเลยนะเอา400 บาทครับพร้อมตลับ1ใบเจ้าสัว2เป็นหลวงปู่บุญนะครับวัดกลางบางแก้วนะครับรายการที่20เอา400 บาทครับพี่ๆองค์นี้สวยๆเก่าๆพี่ๆครับ ลองดูนะเผื่อถูกใจนะครับพี่ๆปู่บุญนะครับปู่บุญนะ รายการที่20 19นะขออภัย19นะครับ20เป็นองค์นี้เลยพี่ๆเป็นองค์นี้เลยนะครับองค์นี้จะเป็นหลวงปู่กลั่นวัดพญาธิการามนะครับพี่ๆเหรียญหลวงปู่กลั่นนะครับพิมพ์เสี้ยนตองนะครับพี่ๆองค์นี้ เอา400 บาทครับพี่ๆองค์นี้ปู่กลั่นนะครับเสี้ยนตองนะครับองค์นี้เอา400 บาทพี่ๆท่านใดสนใจลองดูนะ นี่ครับกระไหลทองแบบแห้งๆเลยพี่ๆเอา400 บาทรายการที่20นะครับเป็น ปู่กลั่นนะครับปู่กลั่นนะ เอา400 บาทรายการ21เอาชุดเครื่องรางของขลังนี่ยกชุดไปเลยนะพี่ๆต้องบอกเลยอยู่ยกชุดไปเลยนะครับพี่ๆยกชุดไปเลยเป็นชุดเครื่องรางของขลังนะครับ แล้วก็จัดมาให้แบบงามๆเลยพี่ๆนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เป็นชุดเครื่องรางนะฮะนี่ได้บอกเหมาบ้านๆนะ ผมว่าคนโบราณเขาจะเหมือนแบบ ใส่กันแบบว่าเป็นชุดเป็นอะไรอย่างนี้เลยพี่ๆนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ๆ โอ้โห แน่นมาก นี่ครับนี่ได้เป็นชุดมาอย่างนี้เลยนะ นี่พี่ๆนี่มีเบี้ยนะผมไม่แน่ใจหลวงพ่อนะครับพี่ๆนี่ชุดเบี้ยนี่เนี่ยหมากทุยหรือไหนที่ไหนผมไม่แน่ใจแล้วเนี่ยเป็นคล้ายๆเป็นตะกรุดพิสมรนะนี่ก็เป็นตะกแบบว่าเป็น กัดแบบคล้ายๆเป็นลงรักถักเชือกมาด้วยพี่ๆแล้วก็มีพวกเงินนะชุดเนี้ยทั้งชุดเลยนะพี่ชุดเนี้ยทั้งชุดเลยนะผมให้ยกชุดไปเลยนะรายการที่21นี้นะ เบี้ย ตะกรุดพิสมรจอบนะครับพ่อเงินนะชุดเนี้ยผมเอาแค่400 บาทครับพี่ๆเอา400 บาทเอายกชุดไปเลยนะพี่ๆยกชุดไปเลยครับยกพวงนี้ไปเลย400 บาทรายการที่21ต่อไปนะครับรายการที่22นะครับรายการที่22ก็จะเป็นนะครับรายการนี้แล้วกันนะครับพี่ๆอันนี้ผมได้เก่ามาแต่ผมไม่แน่ใจปีนะ เป็นพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐอ่ะพี่ๆนะครับเป็นพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ22อันนี้เอา600 บาทครับอันนี้ได้บ้านๆมาเลยนะ ห่วงเหิงหูเจาะอะไรแบบเฮ้ยผมดูแล้วดูแบบ เอาลองดูแล้วกันนะครับพี่ๆผมก็ไม่เป็นนะต้องเรียนตรงๆเลย เนี่ยแต่หูเจาะอะไรต่างๆคือดูปิ้นๆดูปิ้นๆนะครับลักษณะเส้นขอบรอยตัดนะครับพี่ๆเอา600 บาทแล้วกันครับพระแดงวัดเขาบันไดอิฐ เส้นหูเส้นอะไรต่างๆนะครับคมสวยนะครับตรงนี้ เนี่ยครับผมดูหูเจาะนะครับปิ้นๆนะ ครับปิ้นตั้งคมๆนะครับลองดูแล้วกันนะครับพี่ๆเผื่อถูกใจเท่าไหร่พระแดงนะครับเอา600 บาท รายการต่อไป รายการที่23นะครับ23จะเป็นเหรียญแกะตลับทองมาองค์นี้จะเป็นเหรียญเจริญพรบนนะครับหลวงพ่อทิมวรหารไร่นะครับเป็นเนื้อตะกั่วพี่ๆองค์นี้เป็นเนื้อตะกั่วขอ800 บาทครับพี่ๆโอ้โหไฟตัดเสร็จเลย